หลังจากที่เราเริ่มต้นร่วมธุรกิจ OMNI Connect กับ Unilever นะคะ เริ่มต้นธุรกิจนี้ทำง่ายๆแค่ 3 อย่างค่ะ 1 ก็คือเริ่มต้นใช้สินค้านะคะ เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง 2 ก็คือเริ่มต้นเรียนรู้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าธุรกิจนี้ต้องทำอย่างไรและดีอย่างไรนะคะ 3 ก็คือเริ่มต้นในการชวนเพื่อนชวนญาติของเรานะคะ มาดูโปรเจกต์ของเรานะคะ ในวันนี้เนี่ยจะขอแนะนำเรื่องวิธีการเริ่มต้นในการใช้นะคะทำไมต้องใช้สินค้า เพราะว่าถ้าสินค้าของเราเนี่ยดีจริงๆ และเป็นสินค้าเกรด A เนี่ยภายใน 28 วันค่ะ ผิวหน้าของเราจะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ใช้นะคะ สุขภาพของเราหลังจากที่ทานเสริมอาหารเข้าไปแล้วจะต้องดีขึ้นนะคะ ทีนี้วิธีการใช้เกี่ยวกับผิวหน้านะคะ ก็จะมีแบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะ 1 ก็คือในส่วนของการทานะคะ ซึ่งจะซึมซับ 35% 2 ก็คือในส่วนของการกินนะคะ ก็จะซึมซับ 65% ถ้าวันนี้เนี่ยเราต้องการดูแลผิวของเรานะคะ เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่าง 100% ก็แนะนำว่าทั้งกินและทาจะได้ทั้งหมด 100% นะคะ สินค้าของเรานะคะ เริ่มต้นนะคะในการใช้ก็มีดูแลตั้งแต่ขาวใส ลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทดแทนการทำศัลยกรรมนะคะ มีตัวอย่างของคนที่เริ่มต้นใช้สินค้านะคะ ท่านแรกนะคะ ชื่อคุณแต้นะคะ อดีตเป็นแม่บ้านนะคะ ก็หน้าค่อนข้างมีปัญหาเรื่องกระและฝ้าและผิวค่อนข้างหมองคล้ำนะคะ หลังจากที่เธอใช้ไป 1 เซตสำหรับขาวใสนะคะ โดยมีตัวทานก็คือ Perfect Radiant นะคะ แล้วก็ Stem Cell นะคะ หน้าของเธอเนี่ยกระก็ได้หายไปนะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนภายใน 28 วันนะคะ ท่านที่ 2 ค่ะ เป็นคุณหมอนะคะ ชื่อคุณหมออ้อยนะคะ ก็ก่อนที่จะมาใช้สินค้าเนี่ย เพื่อนก็จะแซวเธอว่านะคะ ก็เป็นลูกเป็ดขี้เหร่เพราะเธอค่อนข้างจะผิวดำมากๆ แล้วก็คล้ำนะคะ แต่พอหลังจากที่เธอมาใช้สินค้าของเราเนี่ยทาน Perfect Radiant ไปนะคะ ประมาณ 3 เดือนนะคะ ผิวของเธอก็ใสขึ้นอย่างชัดเจน เธอบอกว่าเธอทานวันละ 4 เม็ดนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ เป็นพยาบาลสาวนะคะ ชื่อคุณเจี๊ยบนะคะ ก็ตลอดที่ผ่านมานะคะ ก็มีสิวมาตลอดรักษาแล้วก็หาหมอมาหลายที่แต่ว่าไม่เคยหายนะคะ ก็มาหายด้วยการใช้ cleansing ทำความสะอาดผิวหน้า และการทานเสริมอาหารของเรานะคะ ที่ทำให้สิวบนใบหน้าของเธอเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ชื่อคุณนกนะคะ ก็เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก่อนมาใช้ก็เคยหาหมอมาก่อน แล้วก็เป็นคนค่อนข้างแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ผิวหน้าไม่ค่อยเนียนเรียบ หลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยตอนนี้เธอดูเด็กขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าของเธอก็ได้เรียวขึ้นอย่างชัดเจนนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะก็อดีตนะคะเป็นดารานักแสดงนะคะ ก็อายุของเขาคนนี้นะคะก็ 60 ขึ้นไปแล้วค่ะ เคยทำศัลยกรรมมาหลายที่นะคะ แต่หน้าก็ไม่เรียวแล้วก็ไม่ดีเท่ากับในภาพที่เราเห็นนะคะ ปัจจุบันนี้หลังจากที่เธอใช้เซตยกกระชับผิวหน้าไปนะคะ 1 เซตแล้วก็ทานอาหารเสริมอย่างต่อเนื่องนะคะ สภาพผิวหน้าเธอก็เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือคุณจิ๋มกนกรักวุ่นทางบุญนะคะ ทีนี้เริ่มต้นในการใช้เนี่ยถ้าเราใช้จนเกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะแนะนำบอกต่อได้ง่ายนะคะ เทคนิคในการใช้ง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเราใช้มากก็จะเปลี่ยนแปลงมากนะคะ ถ้าเราใช้เร็วเราก็จะเปลี่ยนแปลงได้เร็วนะคะ แต่ถ้าวันนี้เรามีงบน้อยนะคะ ใช้น้อยก็ดีกว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ เริ่มต้นในการแนะนำสินค้านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะแนะนำให้ใช้ในเริ่มต้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 เซตสุดคุ้มนะคะ เขาเรียกว่าเซตสุดคุ้ม 300 คะแนนเพื่อความขาวใสนะคะ เซตที่ 2 ค่ะ เซตสุดคุ้ม 300 คะแนนเพื่อลดเลือนริ้วรอยนะคะ เซตที่ 3 ค่ะ เซตสุดคุ้มนะคะ เพื่อดูแลเลือดสะอาดตับแข็งแรงเป็นเซตมากิพัทนะคะ เซตสีเขียวค่ะ ส่วนเซตที่ 4 นะคะ เรียกว่าเซตดูแลระบบเซตสุดคุ้ม 300 คะแนนนะคะ ดูแลระบบเซลล์ภายในร่างกายหรือ Beyond Life Essential นะคะ จะขอแนะนำ2เซตแรกก่อนนะคะ ก็คือเซตสีชมพูกับเซตสีเหลืองที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วก็เรื่องความขาวใสนะคะ จะแบ่งออกเป็นนะคะเซตสุดคุ้ม 300 นี้นะคะ ในเซตใหญ่แบ่งออกเป็นเซตย่อย 3 เซตนะคะ เซตที่1นะคะจะเป็นเซตพื้นฐานใช้แล้ว 14 วันผิวจะเปลี่ยนเรียกว่าเซต C2G นะคะ เซตที่ 2 จะเป็นเซตกินและทาดูแลจากภายในสู่ภายนอกนะคะ 15 วันหลังจากที่เรากินและทาไปกระและฝ้าและริ้วรอยของเราจะลดเลือนอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนเซตที่3เนี่ยเราเรียกว่าเซตทดแทนการทำศัลยกรรมนะคะ หรือว่าเซต Collagenic Lift นะคะ ช่วยทดแทนนะคะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยเรียวนะคะ และทดแทนการทำศัลยกรรมเห็นผลหลังจากที่เราใช้ไปเนี่ยแค่ 15 นาทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซตสีชมพูหรือว่าเซตสีเหลืองที่ดูแลทั้งเรื่องความขาวใสและลดเลือนริ้วรอยนะคะ เซตนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ประมาณ 30,000 บาท ราคาสมาชิกเนี่ย 22,000 บาทนะคะ ใน 1 เซตเนี่ยจะใช้ได้ทั้งหมดนะคะประมาณ 6 เดือนนะคะ ตกเดือนละประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ ตกวันละประมาณนะคะ100 กว่าบาท เราดูแลจากภายในสู่ภายนอกผิวพรรณของเราเนี่ยลงทุนกับตัวเองวันละ100 กว่าบาทเองนะคะ อีกเซตหนึ่งค่ะ เป็นเซตสุดคุ้ม 300 คะแนนนะคะ เราเรียกว่าเซตสุดคุ้มมากิพัทนะคะถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวาน ความดัน ไขมัน เกาต์ รูมาตอยด์มะเร็งนะคะ ระบบเลือดนะคะ ระบบตับนะคะ ให้ทานมากิพลัสอย่างต่อเนื่องนะคะ วันละ 4 ช็อตต่อเนื่องกัน 3 เดือนนะคะ ผลเลือดของเราที่ตรวจออกมาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าในเลือดในตับจะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ ต่อมาค่ะอีกเซตหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าเซตสุดคุ้มนะคะ ดูแลเรื่องระบบเซลล์และภูมิคุ้มกันภายในร่างกายนะคะ เป็น Beyond Life Essential นะคะBeyond Life Essential เนี่ยนะคะ ถ้าเราทานนะคะวันละ 2 ซองนะคะ ต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 3 เดือนนะคะ เมื่อเราไปตรวจระบบเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ย เซลล์จะเด็กลงประมาณ 10 ปี ช่วยดูแลเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนะคะ อย่างเช่นคนมีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันเป็นภูมิแพ้ง่ายๆ หรือว่ามีปัญหาเรื่องมะเร็งก็สามารถทานเพื่อช่วยได้ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ทานเพื่อป้องกันนะคะ ป้องกันดีกว่ารักษาค่ะ เริ่มต้นวันนี้ถ้าเราใช้สินค้า 100% เราก็จะเชียร์สินค้าได้ 100% ก็จะรู้ว่าดียังไงนะคะ แนะนำให้ทุกท่านใช้เซตสุดคุ้ม 300 คะแนนก่อนนะคะ